ภารกิจนี้จะต้องปกปิดความลับ
ประเทศของเรา ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องอาวุธเคมี น้ำตามัจจุราช มันคืออะไร
เป็นอาวุธเคมีเหมือนฝนเหลือง มันมีผลทำให้มนุษย์กลายพันธุ์
เราต้องยับยั้งการแพร่กระจายของสารเสพติดตัวนี้
เราคือพลายพิฆาต
ต่อให้ยิ่งใหญ่มากแค่ไหน ก็เป็นแค่อาชญากรเท่านั้น
พวกมันจะต้องชดใช้
แต่สิ่งที่ใช้ฆ่าคนได้จริงๆก็คือ จิตใจของคนต่างหาก